ไปต่อไม่ไหว เปิด ห้า ดารา แยกทางกับอดีตผู้จัดการแบบไม่สวย เหมือนจะไปกันได้ดี แต่กลับมีปัญหาซะงั้น จะด้วยเหตุผลอะไรกันที่ทำให้มีปัญหา ไปชมพร้อมๆกันเลยจ้า อันดับที่ ห้า ใบเตยอาสยาม ต้องบอกเลยว่าเผ็ดไม่เบา สำหรับนักร้องสาวที่ออกมาแฉอดีตผู้จัดการส่วนตัว อย่างโอสุขสวัสดิ์ว่าเป็น สิบแปด มงกุฎ อ้างชื่อของเธอขอยืมเงินจากคนไปทั่ว เดือดร้อนจนโอต้องออกมาแก้ข่าว ว่าเรื่องที่แอบอ้างชื่อของใบเตยนั้นไม่เป็นความจริง ตนยืมแค่กับเพื่อนของตนเท่านั้น และใช้คืนทุกครั้ง ก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงเท็จเป็นอย่างไร แต่คงยากที่สองคนนี้จะรู้สึกดีต่อกันเหมือนเดิม อันดับที่สี่ ใบเฟิร์นพิมชนก นักแสดงสาวมากความสามารถที่ไม่รู้ว่าสาเหตุจริงๆ ที่นักแสดงสาวเปลี่ยนผู้จัดการจากเกล้าน้ำพราว ที่แรกๆก็ดูสนิทสนมกัน เป็นคนอื่นแทน เพราะอะไร เพราะมีหลายกระแสเหลือเกิน ซึ่งทางด้านเจ้าตัวก็บอกว่าเกิดจากทัศนคติในการทำงานที่ไม่ตรงกัน แต่ก็มีชาวเน็ตนิรนามหงายการ์ดว่าใบเฟิร์นไม่เชื่อฟังเกล้า เปิดตัวกับพระเอกคนดังคนหนึ่ง และยังมีอีกมากมายที่ลงความเห็นว่าหรือเพราะเกล้าดันแต่ใหม่ดาวิกาจนใบเฟิร์นน้อยใจ แต่ไม่ว่าเหตุผลอะไร สุดท้ายทั้งคู่ก็เลิกทำงานร่วมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันดับที่สาม เก้าจิรายุ หนุ่มหล่อสายติดที่เจ้าตัวนั้นเคยถูกอดีตผู้จัดการส่วนตัวเชิดเงินไปกว่า สิบ ล้านบาท ทั้งยังถูกยุยงให้เก้าทะเลาะกับคุณแม่อีกด้วย แต่บอกได้เลยว่าสายเลือดยังไงก็ข้นกว่าน้ำ เมื่อสองแม่ลูกนั่งคุยกันทุกเรื่องเป็นที่เข้าใจกันแล้ว เลยทำให้รู้ว่าใครเป็นคนที่โกงเงินและยุแยงให้ทั้งคู่แตกหักกันงานนี้ทำเอาแม่ลูกจูงมือโร่ฟ้องศาลเอาเรื่องอย่างถึงที่สุด ซึ่งคดีนี้ตามล่าตัวอดีตผู้จัดการนานข้ามปีกันเลยทีเดียว เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เก้าเข็ดในการไว้ใจคนอื่น และได้ให้คุณแม่ควบตำแหน่งผู้จัดการส่วนตัวโดยทันที อันดับที่สอง ใหม่ดาวิกา เคยเป็นประเด็นดราม่าสุดร้อนแรงบนโลกโซเชียลเป็นอย่างมาก เมื่อสาวใหม่ฉีกสัญญากับผู้จัดการคนดังอย่างเอสุปชัย โดยทางฝ่ายเอได้ฟ้องร้องเรียกค่าชดเชยเป็นจำนวนมากถึง สิบ ล้านบาท แต่นางเอกสาวก็ไม่น้อยหน้า ฟ้องร้องกลับเรียกค่าเสียหาย ยี่สิบ ล้านบาท ดูยังไงเรื่องนี้ก็ไม่น่าจบง่ายๆ สถานการณ์ยืดเยื้ออยู่สักพัก ท่ามกลางมรสุมดราม่าและกระแสต่างๆ ทวีคูณจนส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และชื่อเสียงของสาวใหม่ จนสุดท้ายทั้งคู่เลือกที่จะไกล่เกลี่ยกัน จบลงด้วยการที่ใหม่ยอมเสียเงิน สาม ล้านบาท ชดเชยให้กับเอ เรื่องนี้ถึงได้ยุติลงนั่นเอง อันดับที่หนึ่ง จักรจันทร์ นาคำสิริ เรียกได้ว่ากำลังเป็นข่าวฮอตสุดร้อนแรงของวงการบันเทิงไทย ที่ชาวเน็ตหลายคนให้ความสนใจและจับตามองกันเป็นจำนวนมากในช่วงที่ผ่านมานี้ สำหรับมหากาพย์ดราม่าของนักแสดงสาวจักรจันทร์ นาคำสิริ ที่กำลังจะแต่งงานกับเควัฒนา แฟนหนุ่มที่คบกันมาถึง สาม ปีซึ่งต่อมาทั้งคู่ก็ถูกโยงข่าวเป็นดาราสาวแฟนมีโลกสองใบ และวิวาห์ใกล้ล่ม งานนี้แม้ทั้งสองคนจะตอบกลับไปว่าไม่เป็นความจริง แต่ก็มีปมและประเด็นออกมาอีกหลายอย่าง จนบทสรุปสุดท้ายเหตุการณ์เกิดขึ้นจากอาบี อดีตผู้จัดการของสาวจักจั่นได้ออกมายอมรับผิด ว่าตนเองเป็นคนปล่อยข่าวลือทั้งหมดนั้น ด้วยเหตุผลที่บอกว่าเป็นห่วงมากเกินไป และต้องขอโทษจากใจจริงๆ